สวัสดีครับแฟน Lord of Rings Online อันนี้ก็เป็น instance เดิมนะ instance House of Lamentation นี่เป็นบอสตัวที่2ระดับ tier 3ก็ บอสตัวนี้จะมี bleeding นะ bleeding เป็น bleeding สำหรับแท้งคนเดียวด้วย1อัน แล้วก็ bleeding สำหรับ สุ่มให้กับ2คน ซึ่งไอ้ bleeding ที่สุ่มเนี่ยเป็น bleeding ที่รุนแรงมาก มันจะขึ้นเป็น สีน้ำตาลน้ำตาลอยู่ตรงเลือดเราเนี่ย ถ้าเกิดว่าแท้งโดน อันนั้นด้วย แท้งจะโดนหนักมากนะ จะโดน bleeding 2แบบเนี่ย เดี๋ยวลองดู ปึ๊บนี่โดนแล้ว your face limit ปึ๊บมาดึงอันแล้วตอนนี้เราโดนแล้วนะแท้งอันนี้เป็น bleeding ที่ให้กับแท้งคนเดียว เป็นแดงๆเนี่ยแท้งจะโดนคนเดียว นี่ บัตรลัดอะไรนะบัตรบลัดเนี่ย7วินาที เนี่ยโดนใครบ้างโดน เนี่ย2คนนะโซนี่อยู่ไหนวะโซนี่อยู่ ข้างหลังนู่นมั้ง คือ2คนเนี้ย ที่ชื่อขึ้นเนี่ยห้ามมายืนติดกัน เพราะว่าถ้ายืนใกล้ๆกันนะมันโดน damage คูณ2เลยเป็น จากปกติเนี่ย1อันเนี่ยมันจะลดทีละ 25% มั้งเนี่ยลดแบบทีละ25ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ3เด้งอ่ะมันจะโดน3เด้ง แต่ว่าถ้าเกิด2คนเนี้ยที่มีชื่อขึ้นเนี่ยยืนติดกันเมื่อไหร่นะ แล้วมันเด้งทีหนึ่งมันเด้งที 50% มันจะเอา damage 2คนมารวมกันเลยเป็น 50% ต่อฮิต ก็จะตายนะ ก็ต้องคอยหลบดีๆ แล้วก็วิ่งหลบเพราะว่าถ้าเกิดเราโดนเนี่ยคนรอบๆเราก็จะโดนด้วยนะเราก็พยายามวิ่งหลบมาให้เขารู้ว่าตอนนี้เราโดนแล้วเราก็หลบแบบย้ายตำแหน่งอ่ะเขาก็รู้ว่าเราโดนแล้ว เขาก็จะไม่วิ่งตามเรามา ส่วนโซนี่ก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งโซนี่คือห้ามอยู่ใกล้คนอื่นเหมือนกันเหมือนคล้ายๆคนติดเชื้อห้ามอยู่ใกล้คนอื่น หมด ปึ๊บหมดแล้วหมดเวลาก็กลับไปยืนที่เดิม ที่ที่เคยคุ้นเคย แล้วก็อันนี้มีลูกนะเรียกลูกน้องมาด้วย โอ้นี้มันตีมาเป็นแบบ bleeding ระดับ2เลยคือมันตีมา2ทีมันเป็น bleeding 2นะยิ่งสู้นานก็น่าจะโดน เพิ่มไปเรื่อยๆพอมีลูกน้องมาเนี่ยมันจะมีเส้นอย่างเงี้ยแดงๆนะลูกน้องมันจะ เหมือน buff บอสมา ถ้ามีลูกน้องเกิดมาก็คือเราต้องห้ามตีบอสเพราะว่า damage ที่เราตีบอสจะเป็นการ heal บอสตลอดเลยมันจะเป็น absorb แล้วก็ heal ตัวเอง เพราะงั้นห้ามตีบอสต้องไปตีลูกน้องให้หมด อาจจะมีบาง wave มี2บาง wave มี3อ่ะ มี3ตัวมี2ตัวบ้าง แต่เราก็พยายามจะไม่ตีบอสนะแต่เรา <laughs> มันก็ตีเป็นนิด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 อะไรเงี้ย เคาะไปบ้างโดนแล้วเนี่ยโดนแล้ว คือถ้าแท้งโดนอ่ะจะเจ็บหนักไงอย่างที่บอกเขาว่าแท้งจะโดนทั้ง bleeding นี่อยู่แล้วใช่ไหม bleeding ไอ้ปกติอยู่แล้วเนี่ยนี่เป็น tier 3นะแล้วยังโดนไอ้ บัตรนี่ก็อีกเนี่ย มันก็เลยจะเจ็บหนักมากถ้าแท้งโดนแต่นี่เราโดนทุกดอกเลยแม่งโคตรซวย เป็นแท้งที่ซวยมาก หมดแล้วหมดแล้วกลับมาที่เดิม อ๋อแต่อันนี้ก็หมดเหมือนกันไอ้เมื่อกี้แดงๆก็หมด ก็เคาะใหม่ เฟสใหม่ <laughs> อ๋อเมื่อกี้เฟสพลาดเลยนะเมื่อกี้มันเฟส ใช่เนี่ย เดี๋ยวเลย เมื่อกี้เหมือนมันจะเฟสเราพลาด ใช่ใช่ไม่โดนนะเมื่อกี้เราเหมือนเรา resist ได้ ตอนที่มันตีไอ้บัตรเฟสเนี่ยเนี่ยเราเนี่ยบัตรเฟสมันเริ่มตรงไหน เนี่ยนะ resist ขึ้นเลย2อัน ก็คือไอ้บัตรเฟสอะตีเราวืดไป แจ่มนะงี้แจ่ม ส่วนนี้เป็น ตีด้านหน้านะซึ่งนี้เราหลบไม่ทัน อันนี้เราลืมมองว่ามันจะใช้ท่านี้แหละอันเฮาเนี่ย ก็ตีด้านหน้าอย่างเดียวซึ่งแรงมาก หลบทันป่าวะนี่ทันเว้ย <laughs> มันตีเร็วอยู่นะ อ้าวโดนแล้วเนี่ยโดนทุกดอกเลยเราอ่ะเรานี่โคตรซวยนะมันขึ้นชื่อเราทุกครั้งอ่ะ แล้วก็นี่ตัวนี้ก็โดน แล้วก็มีอะไรเนี่ย triple hit triple hit นี่ triple hit นี่มันอะไรวะ แต่มันเล็งเราอยู่อ่ะแล้วก็ summon add ด้วยนี่ add ก็เพิ่มเลยนะเรียกลูกน้องที่เป็นขวดมาด้วยอันนี้แม่งโดนหลายเด้งหลายแบบเลย ลูกน้องก็มา bleeding ก็มี แล้ววิ่งออกมาข้างนอก ยังดีไอ้ bleeding อันที่เป็นแดงๆหายไปแล้วนะเหลือแต่อันนี้ ศูนย์โอเค เนี่ยก็ไปครึ่งหลอด <laughs> โคตรโหด แล้วกลับมายืนใหม่ อันนี้เขาก็ต้องตีลูกน้องไปนะห้ามตีบอส โดนละรอบนี้โดนนะ เฟส limit ตีกระเด็นด้วย แล้วตอนนี้มันจะมีไอ้ช่องตรงกลางเนี่ยห้ามไปยืนตรงนี้เพราะว่าถ้ายืนตรงเนี้ย มันจะถีบ ตรงเนี้ยมันจะมีการแบบถีบคนกระเด็นอย่างเงี้ยตกลงไปได้ตกไปก็ตายเลย ลูกน้องก็ถีบได้ด้วยนะเพราะงั้นห้ามยืนตรงขอบนี้ อ่ะ แม่งโดนทุกดอกอ่ะเราโดนตลอดอ่ะขึ้นปุ๊บนี่แม่งมีชื่อเราตลอดแล้วเราก็โดนทุกครั้งเลยนะแม่งมันเบิ้ลกันทุกครั้งอ่ะเรานี่ <laughs> เป็นแท้งที่โคตรซวย โดนทุกดอกเลยเรา ครึ่งหลอดอีกแล้ว เรียกว่าสุ่มกี่ทีมันก็โดนเรา เอ้ยเราเมื่อกี้ก็วืดใช่ไหม นี่บัตรเฟสรอดอีกแล้ว มันใช้บัตรเฟสรอดนะเมื่อกี้ resist ได้ ขึ้นไหม เอาใส่ขึ้น parry เมื่อกี้ได้นะหลบ ไม่โดนท่าแดงๆแล้ว บัตรออฟอันเฮา อันนี้เป็น summon ใช่ไหม summon boss summon add มา Bleeding เอ้ารอบนี้เป็นรอบเดียวที่เราไม่โดน แต่สองคนนี้เป็น healer ทั้งคู่นะ สองเนี้ย เนี่ยคนนี้โดนนะมันจะเป็นออร่าส้มๆรอบๆตัวนี่คือโดน รอดไหมโอ้รอดทั้งคู่เว้ย อันเฟสตอนนี้โดน bleeding เราปั๊มแล้วอันนี้เป็นตีด้านหน้าแต่คืออันนี้หลบไม่ทันนะแม่งโคตรเร็วเลยไล่เพื่อ3 วิเอง โดนป่ะ โอ้หลบทันอีกแล้ว ไม่โดนแล้วเว้ยรอบนี้โดนคนอื่นแล้ว โซนี่แล้วก็คนนี้คนที่เหนือคนที่สองเนี่ยนะ สองคนนี้ห้ามยืนติดกันโอ้เนี่ย นี่แสดงว่ายืนติดกันแน่เลยเพราะว่าโดนทีหนึ่งเนี่ยนะครึ่งหลอดเลยแสดงว่าสองคนนี้ยืนติดกันอยู่ เนี่ยยืนอยู่มุมเนี้ยมุมจอบนเนี่ยเรามองไม่เห็นเนี่ยเพราะมันลดทีหนึ่งครึ่งหลอดเนี่ยแสดงว่ายืนติดกัน แบบนี้มีโอกาสตายเพราะเด้งอีกรอบหนึ่งตายเลยเนี่ย ตายไหม โอ้ยเกือบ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 เอ้าตายอยู่ดี <laughs> นี่แหละแสดงว่าสองคนนี้มันยืนติดกันนะนี่เป็น รู้เลยว่ายืนติดกันเพราะมันลดทีละครึ่งหลอด ต้องอย่าติดกัน healer ก็ตายไปคนหนึ่งละ เฟสโดนมารอบนี้ไม่โดนไม่โดน ที่เราบล็อกได้หรือเรา resist ได้ปะ อ๋อแล้วเหมือนมันตีใหม่แล้วไอ้นี้มันก็หายถ้าเรากันได้นะ เนี่ยเรา resist ได้ไหมอันเดิมก็หายไปด้วย พอมันตีอันใหม่ใส่เราอะแต่ถ้าเรากันไม่ได้มันก็จะเพิ่มเป็นเลข2เลข3อะไรอย่างนี้ โอ้เพราะงั้นตัวนี้ resist สำคัญเว้ย อ่ะโดยละ <laughs> ขึ้นชื่อเราอีกนะกับ S ก็คือคนนี้แชมเปี้ยนเนี่ยนะแชมเปี้ยนที่ตีอยู่เนี่ยไง ที่ถือดาบแดงๆดำๆเนี่ยคนเนี้ยเสื้อขาวๆนะ แล้วก็เรานะ เราก็วิ่งหนีออกมา ปึ๊บ5 4เนี่ยแต่มันดันวิ่งตามเรามาไงใช่ไหมดูเด็กเอสเนี่ย มันวิ่งตามเรามาแล้วมันก็โดน bleeding ด้วยนะวิ่งตามเรามา เราก็เลยหายทีละครึ่งหลอด มันก็ครึ่งหลอดแต่มันยังไม่รู้ตัวว่ามันโดนนี่แหละมันยังวิ่งตามเราอยู่นะ เนี่ยเด้งปึ๊กตายเลยเขาเนี่ยเนี่ยหายทีละ300,000ใช่ไหมเนี่ย600,000 2ฮิตเนี่ยปึ๊กปึ๊กใช่ไหมมันฮิตละ300,000นะ300,000ก็ประมาณใช่ประมาณ 25% ถ้าโดนคนเดียว 25% แต่พอมันโดน มันมายืนด้วยกันเนี่ย2คน bleeding มันจะเป็น double ไงโดนทีหนึ่ง2เด้งกึกกึกเห็นไหมเป็น 50% เนี่ย มันก็ตายด้วยอันเนี้ย ซึ่งอันเนี้ยความจริงมันไม่ควรวิ่งตามเรามาเพราะว่าเราหลบ bleeding มาไงแล้วมันดันวิ่งมาแล้วมันตัวประเด็นมี bleeding ด้วยก็เลยตายคู่เลยตอนนี้ แต่ว่าโอเคบอสก็ตายนะ ก็จบนะ ก็นี่แหละ bleeding เป็น mechanic ของอันเนี้ยของฉากนี้นะ bleeding ถือว่าโหดมาก ซึ่งก็ต้องลุ้นถ้าเกิดแท้งโดน bleeding ด้วยเนี่ยลุ้นมากเพราะว่าแท้งมันจะลดหนักมากๆเลยไงโดน2แบบเลย โอเคก็ง่ายๆนะง่ายหรือเปล่าก็ไม่รู้ สำหรับคลิปนี้